ช่วงไอเดียสอนศิลป์
กระต่ายน่ารัก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนพามาเที่ยวสนุกกับศิลปะที่
ดูบัวคาเฟ่ค่ะ
อ้าวเคที่เป็นอะไรอ่ะ
เคที่หิวค่ะ
อ้าวหิวก็ไปกินข้าวดิ อ๋อแต่เหมือนจะไม่ใช่เพราะว่านี่ดูท่าทางเคที่ อ๋อ พี่รู้แล้วอะไร
เฮ้รู้เหมือนกันค่ะ
อ่าถ้าเพื่อนอยากรู้ตามพวกเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันค่ะ
ไปเลยตึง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 
วิธีการป้อนแครอทให้กับกระต่ายนะคะ เราจะต้องจับแบบนี้ค่ะ และเวลามันกัดนะคะ เราก็จะต้องปล่อยมือค่ะ ไม่อย่างนั้นมันอาจจะกัดเราได้ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจการเลี้ยงกระต่ายนะครับก็ศึกษาวิธีให้ดีก่อนนะครับเพื่อจะได้รู้วิธีการเลี้ยงกระต่ายครับอ่าเห็นความน่ารักของกระต่ายแล้วสังเกตลักษณะเด่นของกระต่ายกันหรือเปล่าครับ
เราก็สามารถนำจุดเด่นของกระต่ายนะคะ มาทำเป็นชิ้นงานศิลปะได้ค่ะ
งั้นจะเป็นอะไรไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันค่ะ
โหน่ารักมากๆเลยนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวเราก็จะมาออกแบบ character กระต่ายของพวกเราเองกันนะครับ
ตัวกระต่ายที่เคที่จะวาดนะคะ ก็จะมีหูยาวๆเป็นหูตั้งค่ะ แล้วก็กำลังนอนอยู่ค่ะ ตัวก็จะฟูๆน่ารักน่ารักค่ะ เพื่อนๆจะลากด้วยดินสอก่อนก็ได้นะคะ ถ้าไม่มั่นใจ
ส่วนพลนะครับก็จะเป็นกระต่ายแต่หูข้างนึงเนี่ยจะพับลงมาก่อนอื่นนะครับกระต่ายเราจะเริ่มที่หน้านะครับ
ทีนี้ก็วาดข้างในของหูเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะวาดตรงส่วนหน้าค่ะ แล้วต่อไปก็วาดเท้า
อันนี้หูแรกนะครับเป็นหูตั้ง แล้วก็จะอีกหูหนึ่งจะเป็นหูพับลงมาแบบนี้ครับ
ช่วงตัวก็วาดโค้งแบบนี้เลยค่ะ และต่อไปก็เติมหางค่ะ เห็นไหมคะวาดง่ายๆเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะระบายสีค่ะ
สีกระต่ายของเรานะครับก็ง่ายๆเลยครับจะใช้เป็นสีโปสเตอร์นะครับสีขาวหรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากให้กระต่ายเป็นสีอื่นเนี่ยก็ได้นะครับ หูข้างในของกระต่ายนะครับก็จะเป็นสีชมพูอ่อนนะครับสีชมพูอ่อนส่วนผสมแดงหนึ่งส่วนขาวสองส่วนครับ
ส่วนหูด้านในนะคะ เคที่ก็จะระบายเป็นสีส้มค่ะ ส่วนผสมนะคะก็คือสีแดงหนึ่งส่วน สีเหลืองหนึ่งส่วนค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับพลจะใช้สีดำครับ ในการตัดเส้นนะครับเพื่อให้กระต่ายของพลเนี่ยดูเป็นการ์ตูนมากขึ้นครับ
ของเคที่ก็ทำเหมือนกันค่ะ
พอตัดเส้นด้วยสีดำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำไปตัดนะครับ
ของเคที่ก็เหมือนกันค่ะ
ตัดเสร็จแล้วออกมาเป็นแบบนี้ครับอ่าสีแห้งเรียบร้อย
ใช่ค่ะ แต่เคที่คิดว่ามันขาดหายอะไรไปนะคะ
พี่บอกว่าหางมันอยู่ข้างหลังไงเคที่
ไม่ใช่ค่ะ หมายถึงหน้าตาค่ะ
อ๋อ
มันต้องมีหน้าตาสิคะ การออกแบบ character นะคะ ก็จะสำคัญตรงหน้าตาค่ะ ถ้าอย่างนั้นมาดูกันค่ะว่ากระต่ายของเคที่และพี่พลจะหน้าตาออกมาเป็นยังไง
อ่าไปดูกันเลยครับอ่าเริ่มที่ตาก่อนนะครับ ตาก็เริ่มที่วงกลม
โอ้โห ตาโตเลยเหรอคะพี่พล
ใช่แล้ว
เคที่ก็จะวาดเป็นตาโตๆแบบนี้ค่ะ
อ่าแล้วก็ตาข้างใน อันนี้จะเป็นเสี้ยวไว้นิดนึงครับ
แล้วก็เติมตาดำ แล้วต่อไปก็จะเป็นตาเล็กลงมาค่ะ
มองอะไรอยู่ทำไมทะเลนจังเลย
โอ้โห ก็แบบมองหาอาหารได้เลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห แล้วก็ต่ายที่พี่พลวาดนี่ตาแบ๊วมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วเพราะนี่หูสีชมพูแล้ว
โอ้โห
ต้องให้เข้ากับหูนิดนึง
ต่อไปก็เติมจมูกค่ะ แล้วก็เติมฟันแล้วก็ปากให้กระต่ายค่ะ แล้วก็หนวด เติมคิ้วให้ด้วยค่ะ
โอ้โหเคที่เดี๋ยวทำไมกระต่ายเคที่มีคิ้วอ่ะ
ตามจินตนาการค่ะ
อ๋อเราแค่อิง character มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หน้าตากระต่ายของพวกเราสองคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายคือนี่เลยเราก็จะนำกระดาษครับมาติดข้างหลังของกระต่ายนะครับเพื่อให้กระต่ายตั้งได้นะครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ตั้งได้แล้วแต่ character เนี่ยเป็นกระต่ายเหมือนกันใช่ไหมเคที่แต่แค่หน้าตาก็คนละแบบแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนๆจะวาดกระต่ายกี่ตัวก็ได้นะคะ หรือว่าจะวาดเป็นสัตว์อย่างอื่นก็ได้ค่ะ
มาตั้งชื่อให้กระต่ายของเรากันดีกว่าเคที่
โอเคค่ะ กระต่ายของเคที่ชื่อว่ากระตุยค่ะ
อ่ากระต่ายของผมชื่อกระติบครับ ไว้ใส่ข้าวเหนียว
โอ้โหพี่พล
ทำไมอ่ะ
พี่พลคิดชื่อได้แบบ
อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะพากระติบกับกระตุยไปเจอเพื่อนๆกันนะครับ สวัสดี
สวัสดี นายงงไหมล่ะ
อ่า ถึงจะไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยเพราะเรายกเอาลักษณะเด่นของกระต่ายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่หู
เพื่อนๆก็สามารถวาดเป็นสัตว์อย่างอื่นก็ได้นะคะ
ใช่แล้วครับ
แล้วอาทิตย์หน้าพวกเราสองคนจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสนุกกับศิลปะที่ไหน อย่าลืมติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบาย
บ๊ายบาย